อะไรของมึงวะ
กวง อายก อายก
อะไรของลือวะตัน
ลืออย่ามาทำแบบนี้กับอายกอีกนะเว้ย
ทำไมอัวจะทำไม่ได้อายกอีเป็นติดของอัวพออีขายอายกให้อัวแล้วอัวจะทำอะไรก็ได้
สิทธิ์แบบนี้อ้วรับไม่ได้ถ้าลือมายุ่งกับอายกอีกอ้วไม่ปล่อยลือไว้แน่
ก็เอาสิวะ หรือจะลอบกัดอัวหรืออะไรก็เชิญเลย
คนอย่างอ้วไม่เคยลอบกัดใครลือระวังคนข้างตัวลือไว้ให้ดีเหอะเห็นว่าเขาหวังดีเนี่ยระวังเขาจะลอบกัดลือเอา
หรือหมายถึงอะไรวะ หมายถึงอดีตป้าลือเหรอ หรืออย่ามายุให้อัวแตกคอกับเฮียเสือเลยอัวไม่เชื่อหรือหรอก
ลือจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจเดี๋ยวลือก็จะรู้เองว่าอัวพูดจริงหรือเปล่า
ไอ้ นี่
เพราะเงินนี่เองมาถึงต้องทำกันขนาดนี้
อย่ามายุ่งนะ
เฮีย
เอาตังค์กูคืนมา
อากวง เอาเงินอัวขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ อากวง
โอ้ย เฮ้ย
คนเหลืออ่ะ อุ้ย
BUGABOO INTER